สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanhero Channel สำหรับในคลิปนี้กลับมาเจออีกครั้ง เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของผู้นำรัฐบาลสุดห่วยแตกในคอมิก นักการเมืองชาติชั่วสกปรกนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายคน ผมต้องบอกว่าหลายตัวดีกว่านะครับผม อย่างที่เรานะครับทราบกันว่าประเทศเนี่ยจะพัฒนาได้เราก็ต้องมีผู้นำประเทศที่ดีนะครับสำหรับผู้นำที่เห็นแก่ตัวนะครับทำทุกอย่างไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ไม่เห็นแก่ส่วนรวมนะครับ ประเทศก็จะชิบหายวายวอดนะครับเหมือนกับผู้นำเหล่านี้นั่นเอง ซึ่งจะมีใครกันบ้างนั้นเชิญทุกท่านเนี่ยไปรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยครับผม มาดูกันที่คนแรกกับริชาร์ดนิกสันจากคอมิก Watchmen ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกา ชายคนนี้มีตัวตนอยู่จริงนะครับ เขาดำรงตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ เขาเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องราวฉาวโฉ่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ นิกสันเนี่ยเป็นที่พูดถึงมากในเรื่องของคดีอื้อฉาววอเตอร์เกตครับ ซึ่งเป็นคดีดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่มีชาย ห้า คนเนี่ยลักลอบเข้าไปในตึกวอเตอร์เกตเพื่อจารกรรมข้อมูลของพรรคการเมืองเดโมแครต ซึ่งชาย ห้า คนนี้โยงไปว่าเป็นคนของนิกสันจากพรรครีพับลิกันที่เป็นคู่แข่งครับ ซึ่งทำไปเพื่อให้พวกตัวเองนั้นได้เปรียบในการเลือกตั้งสมัยที่สองนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือพวกเขาเนี่ยใช้วิธีสกปรกในการโกงนั่นแหละครับ การทำเช่นนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมาก โดยเฉพาะประเทศที่เป็นแบบอย่างด้านประชาธิปไตยอย่างอเมริกาแล้ว เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายครับ แน่นอนว่าทางตัวนิกสันเนี่ยก็ปฏิเสธว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจรกรรมข้อมูลดังกล่าว แต่ว่าพอเรื่องมันแดงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าถูกพวกนักข่าวมือดีแหกเนี่ย ก็เกิดการฟ้องร้องสู้คดีกันไปมา คนที่เป็นพวกนิกสันก็ถูกจับลงโทษไปตามระเบียบ เฮียนิกสันเนี่ยก็พยายามบ่ายเบี่ยงปกปิดข้อมูล แต่ว่าก็ต้องจำนนต่อหลักฐานครับ และพอถึงคราวตัดสินโทษเนี่ย เฮียนิกสันก็ดันประกาศชิงลาออกซะเองซะงั้น ต่อมาเนี่ยนิกสันก็ได้รับการนิรโทษกรรมครับ แล้วก็มีชีวิตอยู่จนถึงอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ก่อนที่จะเสียชีวิตลงด้วยโรคภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ว่าในคอมิกครับ Watchmen จะมีการเล่าต่างกันไป คือพวกซูเปอร์ฮีโร่ในเรื่อง Watchmen เนี่ยเริ่มปรากฏตัวกันขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด แล้ว ซึ่งการปรากฏตัวของพวกเขาเนี่ยได้สร้างความได้เปรียบให้กับประเทศอเมริกาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะต่อมาในการถือกำเนิดขึ้นของยอดมนุษย์ด็อกเตอร์แมนฮัตตันที่มีพลังพิเศษราวกับพระเจ้าเลย ก็ยิ่งผลักดันอเมริกาให้น่าเกรงขามมากขึ้น โดยที่ด็อกเตอร์แมนฮัตตันเนี่ยเป็นอาวุธที่มีชีวิตที่ใช้งัดข้อกับอาวุธนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียต ซึ่งเขามีบทบาทในการช่วยงานของนิกสันอย่างมากเลยครับในสงครามเวียดนามเนี่ยนิกสันก็ได้ขอให้ด็อกเตอร์แมนฮัตตันเนี่ยเข้าร่วมในสงครามด้วย จนทำให้อเมริกาได้รับชัยชนะ และทำให้นิกสันได้ใจชาวมะกันครับ นิกสันเนี่ยก็ได้ใช้อำนาจเนี่ยยกเลิกการแก้ไขรัฐธรรมนูญสหรัฐครั้งที่ ยี่สิบสอง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะต้องกำหนดให้บุคคลเนี่ยสามารถที่จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ไม่เกิน สอง สมัย หรือว่า แปด ปีนั่นเอง แต่ว่าการเปลี่ยนของนิกสันทำให้เขาเนี่ยสามารถดำรงตำแหน่งปธนได้เกิน สอง สมัยทำให้เขาได้รับเลือกให้ครองตำแหน่งปธนถึง ห้า สมัยครับ นับรวมกันถึง ยี่สิบ ปี โคตรนาน สังคมก็เสื่อมทรามลงมีความรุนแรง เรื่องผิดศีลธรรมเนี่ยว่อนเมืองเลยครับ ในเรื่องเนี่ยก็มีคดีวอเตอร์เกตเช่นกันครับ แต่ว่าถูกเขียนว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านักข่าวที่เป็นกุญแจสำคัญในการแฉแล้วก็ไขคดีเนี้ยถูกฆ่าปิดปากล่ะ โดยที่เปลี่ยนว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยนักข่าวเบิร์นสไตน์กับบ๊อบซึ่งมีตัวตนอยู่จริงแล้วก็ไม่ตายในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาได้สืบเรื่องคดีวอเตอร์เกตแล้วก็ได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะสาวไปถึงตัวของริชาร์ดนิกสันได้ แต่ว่าก่อนที่พวกเขาจะได้รายงานอะไรนะครับ ทั้งคู่ถูกลอบสังหาร แล้วก็หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาววอเตอร์เกตก็ได้ถูกทำลายครับ ก็คงจะรู้นะครับว่าใครมันเป็นคนฆ่า พอไม่ถูกแฉเนี่ยนิกสันก็ยังลอยนวลปลอมเปลือกกับคนอเมริกาต่อไป ต่อมาเนี่ยนิกสันก็ต้องเครียดทีเดียวครับ เมื่อมือเท้าอย่างดรแมนฮัตตันเนี่ยออกไปจากโลก ซึ่งตอนนั้นสงครามเย็นทวีความรุนแรงมากขึ้นครับ โดยอเมริกากับสหภาพโซเวียตเนี่ยดูเหมือนกำลังแขวนห้อยเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์กันเต็มทน นิกสันเขากำลังพิจารณาที่จะเปิดศึกเนี่ยยิงนิวเคลียร์ใส่สหภาพโซเวียตแล้ว ซึ่งถ้ายิงใส่เนี่ยบึ้มโลกแตกแน่นอนครับ แต่ว่าแผนการของออซิแมนเดียสที่ทำการฆ่าล้างประชาชนตายไปกว่า สาม ล้านศพ โดยที่ตบตาว่าเป็นฝีมือของเอเลี่ยนเนี่ยก็ทำให้สองประเทศเนี่ยหยุดรบราหันมาจับมือกันแทน ต่อมานิกสันก็ชนะการเป็นปทนสมัยที่ หก ด้วยนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ตายไปซะก่อนนะครับ ซึ่งใน comic เนี่ยนิกสันดำรงตำแหน่งนานกว่าตัวจริง แต่ว่าก็ตายเร็วกว่าตัวจริงเช่นกัน โดยที่ทางผู้เขียน comic Watchmen ก็คือคุณอาลันมัวเนี่ยเลือกนิกสันมาเป็นตัวละครผู้นำสุดอื้อฉาวในเรื่อง เพราะว่าเขาเนี่ยบอกว่าไม่มีใครที่จะโต้แย้งมากนักหรอกครับ เพราะว่านายนิกสันเนี่ยเป็นไอ้ขยะ มาดูกันที่คนต่อมากับอดัมซูซานหรือว่าอดัมซัตเลอร์จาก comic V for Vendetta ผู้นำเผด็จการจากพรรคนอสไฟแห่งอังกฤษสุดบ้าคลั่ง ที่มีเรื่องราวอื้อฉาวมากมาย ใน comic V for Vendetta เนี่ยจะกล่าวถึงประเทศอังกฤษที่ข้ามผ่านสงครามโลกครั้งที่ สาม มาได้ แต่ว่าผลกระทบจากสงครามนิวเคลียร์เนี่ยได้ก่อให้เกิดความโกลาหลและก็ความตื่นตระหนกต่อประชาชนเป็นอย่างมาก อดัมซูซานเนี่ยเป็นผู้นำพรรคฟาสซิสต์ที่ชื่อว่านอสไฟนั้นได้ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายนี้ขึ้นปกครองอังกฤษ เขานั้นพังงาดขึ้นสู่อำนาจผู้นำสูงสุดครับจำกัดลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนทำให้สังคมอังกฤษเนี่ยเข้าสู่ยุคสมัยแห่งความมืดมนลุงอดัมนั้นก็ได้เข้าควบคุมหน่วยงานแล้วก็สื่อต่างๆครับให้ทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นอวัยวะต่างๆให้กับเขาหน่วยข่าวกรองภายในเนี่ยเป็นตาและหูแผนกสืบสวนคดีเป็นจมูกพวกตำรวจทหารเป็นมือเท้าแล้วก็แผนกโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยเป็นปากครับที่คอยเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลคอยกรอกหูประชาชนคุมหมดแบบนี้แล้วความยุติธรรมมันจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเป็นในหนังเนี่ยตัวละครตนนี้จะใช้ชื่อว่าดัมซัตเลอร์ครับซึ่งเป็นชื่อที่พ้องกับชื่อจอมเผด็จการก้องโลกอย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์นั่นเองซึ่งภายใต้การนำของอดัมเนี่ยอังกฤษก็ได้กลายเป็นระบอบเผด็จการอย่างเบ็ดเสร็จเขาได้ทำการบงการสื่อใหญ่ให้เชิดชูตัวเองแล้วก็ปิดบังความชั่วร้ายขับเคลื่อนประเทศไปตามความต้องการส่วนตัว ซึ่งอดัมเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับความเป็นระเบียบเหนือสิ่งอื่นใดครับ เขาเนี่ยมองว่าเสรีภาพของพลเมืองเนี่ยเป็นสิ่งไร้สาระที่ต้องได้รับการตีกรอบควบคุมอย่างเข้มงวด บงการชีวิตกันขนาดนี้ประชาชนในประเทศก็ต่างยากจนแร้นแค้นครับ ถึงขั้นที่เด็กสาววัยรุ่นพยายามจะขายตัวเพื่อหาเงินมาประทังชีวิต อดัมเนี่ยยังสั่งแบนงานศิลปะแล้วก็งานเขียนทั้งหมดที่ขัดแย้งกับแนวคิดของพรรคด้วย โดยที่ลงโทษผู้ไม่เห็นด้วยครับ เขาเชื่อว่าคนขาวเนี่ยยิ่งใหญ่มากที่สุดทำให้เขาเนี่ยดูถูกแล้วก็เหยียดหยามชาติพันธุ์อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ใช่พวกผิวขาว พวกไม่นับถือศาสนาคริสต์ บุคคลรักร่วมเพศ และก็ผู้เห็นต่างทางการเมืองเนี่ย ก็จะถูกจับกุมรวบตัวไปทำการทดลองที่ค่ายลาร์คฮิลครับ ซึ่งอดัมเนี่ยยังเชื่อว่าการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นสิ่งชั่วร้าย แล้วก็ตัดสินใจถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตครับ ถ้าห้ามคนอื่นด้วยนี่ประเทศอังกฤษคงไม่ต้องมีลูกหลานกันแล้วหลังงานนี้ อาดัมเนี่ยก็จะนั่งอยู่ภายในห้องอันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวของเขา มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่าเฟดครับ ไว้ใช้คอยสอดส่องความปลอดภัย ซึ่งเขาเนี่ยก็รักใคร่แล้วก็บูชาเจ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยดังเทพธิดาทีเดียว แถมยังมีอารมณ์กับมันด้วยนะ อำนาจของลุงอดัมเนี่ยเริ่มสั่นคลอนครับ เมื่อบุรุษสวมหน้ากากไกฟ็อกซ์ในนามของวีเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็เปิดฉากจู่โจมบ่อนทำลายอำนาจของรัฐบาล ซึ่งได้เฉลยว่าเขาคือมนุษย์ทดลองผู้รอดชีวิตจากค่ายลาร์คฮิลครับที่ได้รับพลังพิเศษเหนือมนุษย์ อดัมเนี่ยก็พยายามจะจับตัววีแล้วก็ฆ่าทิ้งครับ แต่ว่าก็ไม่อาจหยุดยั้งวีได้ ในตอนท้ายเนี่ยเขาก็ได้ถูกยิงเสียชีวิต และในไม่ช้าเนี่ยอำนาจรัฐบาลเผด็จการของอดัมเนี่ยก็ล่มสลายลง เจโจนาเจมสันจากคอมิกสไปเดอร์แมนครับ ตัวละครตัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะบกของสำนักข่าว Daily Bugle จอมโวยวายนั่นแหละ ที่ปีเตอร์ของเราเนี่ยไปทำงานถ่ายภาพสไปเดอร์แมนส่งให้ตีพิมพ์โกยตังเข้ากระเป๋า เจมสันเนี่ยมองสไปเดอร์แมนเป็นภัยคุกคามของเมืองครับ แล้วก็ชอบเขียนข่าวโจมตีสไปเดอร์แมนอยู่เป็นนิจ ต่อมาเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคหัวใจนะครับ แถมยังติดหนี้จนต้องขาย Daily Bugle เนี่ยเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่ารักษา ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ตกต่ำมากครับ แต่ว่าไม่รู้อีท่าไหน หลังจากที่ผ่านไปหลายเดือนครับ เขาก็ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีเมืองนิวยอร์ก พอมีอำนาจในมือเนี่ยลุงเจมก็ได้ทำการออกนโยบายตามใจตัวเองโดยไม่สนคำแนะนำของใครเลย เขาได้จัดตั้งหน่วยต่อต้านสไปเดอร์แมนขึ้นในเมืองนิวยอร์ก มุ่งเน้นไปที่การตามล่าจับตัวสไปเดอร์แมนโดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งนโยบายนี้ทำให้เจมสันถูกมองแรง เพราะว่าชาวเมืองเนี่ยคิดว่ามันเป็นการกระทำที่สิ้นเปลืองเงินภาษีสิ้นดี แถมสไปเดอร์แมนก็ยังช่วยเมืองนิวยอร์กไว้ตั้งหลายครั้ง แล้วก็เจมสันเนี่ยน่าจะยุติความบาดหมางกับสไปเดอร์แมนได้แล้ว แต่ว่าเจมสันก็ไม่ยอมเปิดใจให้เต็มร้อยครับ แถมด้วยความที่เจมสันเนี่ยเอาความเกลียดชังสไปเดอร์แมนขึ้นเป็นที่ตั้ง เขาก็เลยถูกพวกวายร้ายเนี่ยหลอกใช้เอาง่ายๆเลย เมื่อด็อกเตอร์ออคโตพุสเนี่ยเข้ายึดร่างของสไปเดอร์แมนและกลายเป็นซูพิเลียสไปเดอร์แมน เจมสันก็ชื่นชมสไปเดอร์แมนคนใหม่นี้มากครับ เขารู้สึกว่าสไปเดอร์แมนคนนี้มีความเด็ดขาดในการจัดการกับวายร้ายทำให้เขาได้ให้การสนับสนุนซูพิเลียสไปเดอร์แมนอย่างแข็งขันทีเดียว และเขาเนี่ยก็ซี้กับสไปเดอร์แมนอยู่พักหนึ่งครับ เลือกที่รักมักที่ชังนี่หว่าแต่ว่าความร่วมมือครั้งนี้ก็ไม่ยั่งยืนนักครับ ภรรยาของเจมสันเนี่ยถูกวายร้ายที่ชื่อว่าสมิธเนี่ยฆ่าตาย เจมสันนี่ก็ต้องการให้ซูพีเรียสไปเดอร์แมนเนี่ยฆ่าสมิธเพื่อล้างแค้นให้เขาครับ แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันมาปังที่ว่าซูพีเรียสไปเดอร์แมนได้อัดเสียงบันทึกภาพของเจมสันแล้วก็ขู่แบล็กเมย์เขาครับ โดยที่บอกว่าหากไม่ยอมเชื่อฟัง เขาเนี่ยก็จะปล่อยเทปเสียงของเจมสันที่สั่งให้สไปเดอร์แมนฆ่าสมิธเนี่ยออกไป เจมสันเนี่ยก็ยิ่งขุ่นเคืองสไปเดอร์แมนมากยิ่งขึ้นครับ เขาจึงได้ทำการพัฒนากองทัพเกราะ Spider Slayer แบบใหม่ขึ้นมา เพื่อใช้กำจัดสไปเดอร์แมนครับ แต่ว่าอาวุธตามใจฉันของเจมสันก็ทำให้เมืองเนี่ยซวย เมื่อวายร้ายกรีนกอบลินเนี่ยบุกมาที่นิวยอร์กครับ แล้วก็ทำการยึดเครื่องจักรสังหารเหล่านี้ หลังเหตุการณ์ความวุ่นวายนั้นเนี่ยเจมสันก็ได้ลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีไปโรนัลด์ เรแกน จากคอมิก The Dark Knight Returns เรื่องราวของคอมิกเรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงบรูซเวนที่เกษียณตัวเองจากการเป็นแบทแมนไปนับ สิบ ปีทำให้เมืองกอแทมเนี่ยยิ่งเน่าเฟะเลยครับ เกิดแก๊งหัวรุนแรงที่ชื่อว่า The Mutant ขึ้นมาสร้างความเดือดร้อน เมื่อทุกอย่างเนี่ยมีแต่จะย่ำแย่ลงบรูซจึงได้กลับมาสวมบทบาทแบทแมนอีกครั้ง ประธานาธิบดีในเรื่องนี้เนี่ยบอกกันว่าเขาคือโรนัลด์ เรแกน ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบ ของอเมริกา ซึ่งคนนี้มีตัวตนจริงอยู่ในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันเหมือนกับนิกสันครับ แล้วก็มีเรื่องฉาวโฉ่เหมือนกันเลย เรื่องที่ดังมากของเขาก็คือคดีอิหร่านคอนทราครับ ซึ่งเป็นเรื่องอื้อฉาวทางการเมือง ที่รัฐบาลเนี่ยทำการลอบค้าอาวุธสงครามให้กับอิหร่าน ทั้งยังนำเงินเนี่ยที่ได้จากการขายอาวุธไปช่วยสนับสนุนกลุ่มคอนทรา ซึ่งเป็นกลุ่มกบฏฝ่ายขวาที่ต่อต้านอำนาจรัฐบาลมาร์กซิสแซนดินิสตาในประเทศนิคารากัว แต่ว่าในการทำสงครามครับ กลุ่มคอนทราได้ละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็ใช้วิธีการก่อการร้ายที่รุนแรงมากมายหลายครั้งครับ แน่นอนว่ารัฐบาลเรแกนเนี่ยมองข้ามการละเมิดเหล่านี้ แล้วก็ทำการลักลอบสนับสนุนต่อไปครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกสั่งห้ามแล้วก็ตามครับ ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะ เมื่อเรื่องแดงขึ้นทำให้ความนิยมของเขาเนี่ยตกลงเป็นอย่างมากเลย ในคอมิกเนี่ยเรแกนมีลักษณะเป็นคนเจ้าเล่ห์ครับ โดยที่เขาใช้ความจงรักภักดีของซูเปอร์แมนที่มีต่อประเทศชาติและก็ความเคารพผู้นำเนี่ยให้มาช่วยเป็นแข้งขาขุนเชิด ที่คอยรับใช้เพื่อผลประโยชน์ของรัฐบาลครับ พอเรแกนรู้ว่าแบทแมนเนี่ยได้กลับมาหลังจากการหายตัวไปหลายปี เขาก็กังวลว่ามันจะขัดแข้งขัดขาเขาครับ แล้วก็กระทบความมั่นคงของประเทศได้ เขาจึงให้ซูเปอร์แมนเนี่ยไปพูดคุยกับเพื่อนเก่าครับ บอกให้แบทแมนกลับไปใช้ชีวิตแก่ๆเงียบๆเหมือนเดิม ถึงจะบอกว่าเป็นการไปพูดคุย แต่ว่าก็เป็นการข่มขู่ด้วยเช่นกันว่า ถ้าไม่ยอมเชื่อฟังได้เห็นดีกันแน่เรแกนเนี่ยก็ได้สั่งให้ซูเปอร์แมนเนี่ยไปจัดการกับกองทัพสหภาพโซเวียตที่บุกรุกเกาะคอโตมอติส ซึ่งซูเปอร์แมนเนี่ยก็จัดการให้อย่างเด็ดขาดโดยการถล่มราบเลย แต่ว่าการกระทำนี้ทำให้โซเวียตเนี่ยยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้ไปยังอเมริกา ซูเปอร์แมนก็สามารถเบี่ยงทิศทางของขีปนาวุธได้ครับ แต่ว่าเขาก็เกือบตาย แล้วก็ผลกระทบจากอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยทำให้ไฟฟ้าในประเทศดับลง เมืองกอแทมเนี่ยก็ตกอยู่ในความโกลาหลทีเดียวครับ เขายังได้ส่งซูเปอร์แมนเนี่ยให้ไปกำจัดแบทแมนทิ้ง ซึ่งบรูซในเกราะประจันบานก็ได้ร่วมมือกับโอลิเวอร์ควีนหรือว่าอดีตกรีนแอโร่เนี่ยจัดการกับซูเปอร์แมนครับ แต่ว่าบรูซเนี่ยก็เสียชีวิตกระทันหันด้วยอาการหัวใจวาย ซูเปอร์แมนเนี่ยก็ได้ไปร่วมงานศพของบรูซด้วยครับ ก็แหมยังไงก็เป็นเพื่อนเก่ากันนี่เนาะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงหัวใจของบรูซเต้นครับทำให้เขารู้ว่าบรูซเนี่ยยังไม่ตาย แต่ว่าเขาเนี่ยก็กระพริบตาปิดเรื่องนี้เอาไว้ครับ ในอุโมงค์ลับเนี่ยบรูซได้ร่วมมือโรบินคนใหม่ แล้วก็กลุ่มมิวแทนที่กลับมาศรัทธาในคำสั่งของเขา เตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามครั้งใหม่กับรัฐบาลอันเสื่อมทรามของเรแกนนั่นเอง คนต่อมาที่เราจะมาพูดถึงก็คือเลสเกลจาก comic Old Man Logan ครับเป็นเรื่องราวของจักรวาลคู่ขนานที่เหล่าร้ายเรืองอำนาจ เลสเกลเนี่ยเป็นหัวหลักที่รวบรวมพวกตัวร้ายเนี่ยไปถล่มพวกฮีโร่อย่างเต็มกำลังเลย ก็ทำให้เหล่าวายร้ายได้รับชัยชนะครับ พวกมันยังได้สังหารฮีโร่ส่วนใหญ่ทิ้ง แล้วก็จัดการแบ่งประเทศออกเป็นส่วนๆครับ แยกกันไปปกครอง เลสเกลเนี่ยก็ได้ตั้งตัวขึ้นเป็นประธานาธิบดีแห่งอเมริกาครับ ยุคสมัยนี้ก็แสนจะมืดมนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มีกลุ่มอาชญากรรมแล้วก็แหล่งมั่วสุมมากมายครับเพราะว่าตัวร้ายที่ขึ้นยึดอำนาจเนี่ยมันก็ไม่ทำเรื่องดีๆกันหรอกครับ เรสเกลเนี่ยก็อาศัยอยู่ในทำเนียบขาวที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งประดับตกแต่งด้วยสัญลักษณ์นาซี เขาได้นำชุดเปื้อนเลือดของกัปตันอเมริกาเนี่ยมาสวมเพื่อความภาคภูมิใจแล้วก็เย้ยหยันศัตรูคู่อาฆาตของเขา คือไม่ได้ซักมาตลอด ห้าสิบ ปีเพื่อคงความขลังนั่นเอง ยังมีรอยเลือดที่หน้ากากตอนที่เขาเนี่ยเฉาะตากัปตันอยู่เลย แถมในห้องก็ยังมีไอเทมต่างๆจากเหล่าฮีโร่ที่ตายไปถูกรวบรวมมาไว้มากมาย ลองดูกันว่ามีของใครบ้างนะครับเวลาที่อยากจะหาแรงบันดาลใจเนี่ยเขาก็จะมารับชมคอลเลกชันพวกนี้นี่แหละ แต่ว่าใช่ว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่จะสูญสิ้นไปหมดแล้วนะครับ วูล์ฟเวอรีนหรือว่าโลแกนในวัยแก่เนี่ยได้เข้าต่อสู้กับเรสเกลถึงจะแก่งามลงมากแล้วแต่ว่าเรสเกลก็ยังคงมีความแข็งแกร่งแล้วก็ความว่องไวอยู่ครับมันหยิบดาบเนี่ยฟันใส่โลแกนครับ แต่ว่าโลแกนได้คว้าโล่ของกัปตันเนี่ยจากคอลเลกชันศพฮีโร่ขึ้นมาโต้กลับจนได้รับชัยชนะ เลสเกลเนี่ยก็ยิ้มเยาะครับบอกว่าแกไม่กล้าฆ่าฉันหรอกฮีโร่เนี่ยก็เป็นแนวๆนั้นนั่นแหละปู่โลแกนก็เลยตอบโดยการตัดคอของเรสเกลด้วยโล่ซะเลย เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า อีธานร็อกจาก comic Sin City That Yellow Bastard สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงอิทธิพลครับที่ทั้งเงินหนาแล้วก็ชาติชั่ว เขาเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองซินซิตี้ ถือว่าเป็นวายร้ายหลักตัวฉกาจแสนน่ากลัว ด้วยอำนาจและก็ความมั่งคั่งของตระกูลเนี่ยล็อกก็เลยได้กลายเป็นสมาชิกวุฒิสภาตลอดชีวิตครับซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นเผด็จการสุดๆเลย ล็อกเนี่ยก็มีอำนาจล้นมือมากถึงขั้นที่สามารถฆ่าคนได้โดยไม่ถูกจับนะ เขาเนี่ยเคยฟาดภรรยาของเขาตายด้วยไม้เบสบอล แต่แม้ว่าเขาเนี่ยจะทิ้งรอยนิ้วมือไว้ทั่วที่เกิดเหตุเลย แถมยังยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำเอง เขาก็ไม่ต้องรับโทษนะครับ แถมร็อกเนี่ยยังใช้อำนาจของเขาเพื่อปกป้องลูกชายครับ คืออีธานร็อกจูเนียร์ซึ่งฉากหน้าของนายจูเนียร์ก็ดูเหมือนเพลย์บอยทั่วไปครับ แต่ว่าที่จริงเนี่ยเขาเป็นไอ้โรคจิตที่ชื่นชอบการฆ่าข่มขืนเด็กสาวร็อกเนี่ยก็คอยใช้อำนาจแล้วก็อิทธิพลเนี่ยช่วยปกปิดความผิดให้ลูกชายครับ เขาหวังผลักดันลูกชายให้กลายเป็นประธานาธิบดีของอเมริกา โอ้โหไอ้คนอย่างนี้ให้เป็นประธานาธิบดี กระทั่งจูเนียร์ได้ลักพาตัวสาวน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแนนซี่โคลาฮานวัย สิบเอ็ด ปีมา นักสืบผู้รักความยุติธรรมก็คือจอห์นฮาติกันเนี่ยได้เข้าไปช่วยแนนซี่ครับ เขาได้ยิงหูมือแล้วก็อวัยวะเพศของจูเนียร์จนขาดกระจุยเลย แต่ว่าเขาเนี่ยก็ถูกเล่นงานบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยสวร็อกเนี่ยก็ได้เข้าไปข่มขู่ฮาติกันในโรงพยาบาลว่าเขาเนี่ยจะฆ่าทุกคนที่รู้ความจริงเรื่องนี้ เขาจะจัดการฮาติกันเนี่ยทิ้งที่นี่เลยก็ได้ แต่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ฮาติกันเนี่ยตายง่ายๆครับ เขาจะให้ฮาติกันเนี่ยใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างทุกข์ทรมานในคุก ร็อกนี่ก็ใส่ร้ายป้ายสีฮาติกันในข้อหาลักพาตัวเด็กไปข่มขืน แล้วก็ทำร้ายจูเนียร์ครับในที่สุดเนี่ยฮาติกันก็ต้องโทษจำคุกครับ ทุกคนที่เขารักหมดศรัทธาแล้วก็ละทิ้งเขาไป ยกเว้นแนนซี่ครับที่คอยเขียนจดหมายส่งถึงเขาในคุกทุกสัปดาห์เลย แนนซี่ก็เลยกลายเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ฮาติกันเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไป ส่วนจูเนียร์ก็เข้ารับการผ่าตัดนานหลายปีเพื่อซ่อมแซมอวัยวะครับ โดยเฉพาะอวัยวะเพศ ที่ร็อกเนี่ยทุ่มเงินมหาศาลเลยครับ เพราะว่าต้องการให้จูเนียร์เนี่ยสืบทอดทายาทต่อไป แต่ว่าการผ่าตัดแล้วก็ยาได้เกิดผลข้างเคียงครับทำให้จูเนียร์เนี่ยเสียโฉม เขาเนี่ยฟื้นอวัยวะกลับมาได้ แต่ว่าก็กลายเป็นมนุษย์ตัวเหลืองที่มีกลิ่นตัวที่โคตรเหม็น แปด ปีต่อมาครับฮันติกันได้ออกจากคุกครับ เขากลับไปสะสางกับจูเนียร์อีกครั้ง คราวนี้เขากระชากปิกาจูของจูเนียร์ทิ้งด้วยมือเปล่าเลย ก่อนจะต่อยหัวของจูเนียร์จนตาย หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ฆ่าตัวตายด้วยปืนของตัวเองครับ เพราะว่าถ้าเขายังอยู่เนี่ยสวรก็จะไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆ แล้วก็ออกตามล่าเขาแน่นอนครับ ซึ่งจะทำให้แนนซี่ต้องลำบากด้วย เขาคิดว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะปกป้องแนนซี่จากสวร็อกได้ครับ แลกชีวิตของชายแก่กับเด็กสาว มันคุ้มค่ามากสำหรับเขาครับมาดูกันที่คนสุดท้ายสำหรับในคลิปนี้นะครับสำหรับ The Smiler จาก comic Transmetropolitan แกรี่โคลาฮานครับเป็นตัวละครจาก comic เรื่องนี้ ผู้ได้รับฉายาว่า The Smiler หรือว่านักยิ้มครับ เพราะว่าใบหน้าที่ยิ้มกว้างแทบจะตลอดเวลา เหมือนกับดูดกัญชามาเป็นเข่งของเขาเขาเนี่ยชนะการเลือกตั้งขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่หรอก แต่ว่าที่ไหนได้ครับ เพราะว่าไอ้นายหน้ายิ้มคนนี้มันเป็นโคตรแห่งความเลวร้ายเลย ตรงกับสำนวนหน้าเนื้อใจเสือของแท้เลยครับ แกรี่เนี่ยพูดออกมาจากปากเองว่าเขาเกลียดผู้คน และที่มาสมัครเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ไม่ได้อยากทำเพื่อประชาชนหรอก แต่ว่าเป็นการแสวงหาอำนาจทางการเมืองให้เขาเนี่ยสามารถควบคุม แล้วก็กดหัวประชาชนเล่นได้ต่างหาก ซึ่งไอ้หมอนี่ก็สามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจอันหอมหวานเอาไว้ครับ เขาเนี่ยสั่งฆ่าทุกคนที่ขัดใจเขาครับ แม้แต่คนสนิทกับคนใกล้ตัว หากเขาคิดว่าถ้าฆ่าทิ้งแล้วจะสามารถรักษาอำนาจแล้วก็ได้รับความเห็นใจได้ก็จะทำนะครับ ซึ่งแม่งโคตรเป็นตัวของความชั่วเลย ซึ่งในที่สุดเนี่ยเรื่องความชั่วของแกรี่ก็ได้ถูกเปิดโปงครับทำให้เขาเนี่ยถูกจับไป และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้นำรัฐบาลสุดห่วยแตก นักการเมืองชาติชั่วสกปรกใน comic ที่เราเอามานำเสนอในคลิปนี้ คิดว่าใครเนี่ยเลวที่สุดนะครับ หรือว่ามีตัวละครอะไรแนวนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ ยังไงซะนะครับก็ฝากทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กด subscribe และกดแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราในการพัฒนาคลิปต่อไป พอกดปุ่ม subscribe แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทางระบบของ YouTube เนี่ยจะได้แจ้งเตือนทุกท่านเมื่อมีคลิปใหม่ของเรามาอีกนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทาง Fanhero Channel นั่นเองสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again, goodbye สวัสดีครับ